สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะขอมา รีแอค หนึ่งรายการนะครับที่ ผมเองอ่ะชอบส่วนตัวมากๆดูหลาย อี พี มากๆเลยนะครับและในวันนี้แขกรับเชิญนะครับที่มาในรายการนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งหนึ่งนักแสดงที่ผมชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเตตะวันนั่นเองนะครับ
ที่น่ากลัว เคยช่วยคุณย่าหั่นนะครับแล้วหั่นเสร็จแล้วก็ไปฉี่
อ๋อ ย่าเข้าใจ แล้วเราแก้ปัญหาจุดนั้นยังไง
สำหรับรายการในวันนี้นะครับนั่นก็คือรายการรสมือแม่นะครับโดยออฟกันนั่นเองนะครับและสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ออฟกันนะครับไปบุกบ้านเตตะวันถึงที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับจะได้พบกับคุณย่านาฏของเตตะวันด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับย่านาฏนะครับก็เคยมาออกรายการกับเตตะวันแล้วนะครับนั่นก็คือรายการเตรเตรกับเตตะวันนะครับ
ก่อนที่จะทำกับข้าวอ่ะอยากพาย่าไปวัดเจ็ดยอดแป๊บนึงก่อนอ่ะทำบุญร่วมกับย่าแป๊บนึง
โอ้โห
จะได้เกิดเป็นหลานย่าอีก
โอ้โห พูดอย่างนี้ประเดี๋ยวย่าก็ชื่นใจแย่ไปเลยสิ ไอ้นี่ตัวดีเลย
ไม่ค่อยได้มาอืม
หายหน้าไม่ค่อยมาเลย
หมวกอยู่ไหนอ่ะ
เป็นเพราะอะไร
สำหรับเทปนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะต้องมีความสนุกและความน่ารักระหว่างเตตะวันและก็คุณย่านาฏแน่นอนเลยนะครับงั้นเอาเป็นว่านะครับไม่ให้เสียเวลานะครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับกับรายการรสมือแม่กับเทปของเตตะวันครับผม เอาละครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอใส่หูฟังแล้วกันนะครับจะได้ฟังเสียงชัดๆนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ไปเลย
เพราะเรารู้ว่าแม่ของเพื่อนเราทำอาหารอร่อยที่สุด เราเลยเราขอเลยมาชิม เราเลยเราขอเลยมาชิม
เฮ้ย
<laughs> เราเลยขอมาชิมเออ
เออไป
เราเลยเราขอเลยมาชิม
รถมือแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่เชียงใหม่ มาบ้านใครคุณก็รู้
ใช่เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราบินมาไกลนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขามาถึงเชียงใหม่
อืม
เพราะว่าที่นี่เขาเชียงใหม่ เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่า
คือออฟนี่คือ
เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่ารสมือแม่เขาเนี่ยอร่อยมาก
ใช่ครับไม่ใช่แม่เขาเองนะครับ
เฮ้ยกางเกงของกันเท่ดีนะ
เป็นแม่ของพ่อเขา
โอ้โห เป็นแม่ แม่ของพ่
ย่านั่นแหละ
งง
อย่าโอเค
งง
ใช่ครับ
เข้าไปหาเตกันดีกว่าครับ ว่าเตของเราเนี่ยตอนนี้รอเราอยู่ที่ไหน
ป่ะ
โห
การเคยมาบ้านหลังนี้กี่รอบแล้ว
อุ้ยสระว่ายน้ำใหญ่มาก
จำไม่ได้แต่ว่าเวลามาเชียงใหม่อะไรเงี้ยก็จะแวะมาที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยตอนมากับพี่เตบ้างอะไร
อืม
โห
เงี้ยแล้วก็มาเจอแล้วก็มานั่งกินข้าวบ้านพี่เตอะไรเงี้ย
ไอ้นอกจากมากินข้าวแล้วยังมาคุยกับย่าด้วย
ใช่คุยกับย่าชอบคุยครับเพราะว่าเราเด็กสมัยนี้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ยิน
ไม่เคยได้ยิน
ใช่ใช่คุณย่าน่ารักมาก
ใช่
โอ้โหเพื่อนไหน
อืม
present ซิว่าสระว่ายน้ำที่นี่มันดียังไง
ไม่สระว่ายน้ำจ้ะปลายังไม่ลงเดี๋ยวปลาพวกปลาเทโพเทพาอะไรมาว่าย
เตมาแล้วเตมาแล้วเตมาแล้ว
อันนั้นไม่ได้เรียกสระเรียกบ่อ อันนี้คือสระ
ไม่ก็ทำเพื่อแบบเหมือนแบบคุณลุงคุณป้าที่เนี่ยแบบเป็นหมอแล้วตอนนี้ก็เกษียณแล้วแก่แล้วเขาก็อยากทำแบบเหมือนพอมีพื้นที่ตอนแรกที่จริงตอนแรกเป็นสวนหมดเลยเขาก็
อ่าฮะ
เตนี่แบบขิงเก่งมาก
เลยเหมือนทำสระว่ายน้ำมาเพื่อให้คนแบบมาว่ายแบบแล้วเดี๋ยวข้างบนตรงนี้เป็นร้านกาแฟชื่อร้านลูเปอร์
อ๋อ
เออพี่เตอยากจะถามว่าพี่เตไม่ใช่เป็นคนเชียงใหม่แต่พี่เตนะมาอยู่เชียงใหม่ทำไมนะ
ก็เหมือนแบบคุณป้ากับคุณลุงอ่ะ
คือเอาจริงๆนะเหมือนกับบ้านเตเนี่ยมันเหมือนกับเป็นแบบ
เป็นคนกรุงเทพแต่ว่ามาเป็นหมอที่เชียงใหม่ก็เลยซื้อที่ที่เชียงใหม่แล้วก็ปลูกบ้านอยู่อะไร
บ้านในละครเรื่องหนึ่งอะแต่ผมนึกไม่ออกว่าเรื่องอะไรอะ แต่สระว่ายน้ำใหญ่มาก
ก็คือชอบ
เงี้ยแล้วก็
จริง
ที่นี่ใช่ไหม
ย้ายรกรากขึ้นมาอยู่เชียงใหม่เลย
อืม
อันนี้คือครั้งแรกที่ออฟมาแต่
นี่ดู
ใช่ใช่
ว่ากันเนี่ย
มาดูมาดู
มันมีแอบแวะแวะมาแล้วเหมือนแอบมาเซ็นเอกสารเรื่องมรดกอะไรใช่ไหม
ดูความพูดไม่รู้เรื่องของเต
อืม
ของย่า
ใช่
เรื่องสระว่ายน้ำ
ไม่น่าว่าเช้าตื่นเช้ามา
คุยเรื่องสระว่ายน้ำว่าจะเป็นคนดูแลเองทั้งหมด
ใช่ดูแลสระเพราะว่าตอนนั้น
แต่ไม่ได้เงินนะก็เป็นคนมาดูแล
ใช่มานั่งเก็บมาตอนนั้นมายังไม่มีตรงนี้เลยลงไปถ่ายรูปกับพี่เต้อะ
ใช่น้องกันเคยเป็นคนเคยมาตอนที่มันยังเป็นหลุมเป็นดินอยู่เลย
แต่วันนี้เดี๋ยวย่าจะลงน้ำย่าจะลงน้ำโชว์
เฮ้ยอ๋อใจเย็น
เรียกโชว์ยากกูไม่ใช่เปาฮาวายากกูไม่ใช่เปาฮาวายไม่แมวน้ำ
ค่อยค่อย
เรียนนะ
โลมาคือคนแก่ๆเวลาการออกกำลังกายที่ดีและ safe คือการพวกแบบเดินหรือการอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยคือแบบมันจะได้ไม่
อือหือ
แต่เราสังเกตป่ะว่าแบบช่วงหลังๆนะ
กระแทกข้อเข่าข้อเข่าอะไรเงี้ย
โอเค
ครับเตจะพยายามแบบพูดแบบพูดช้าลงแล้วแบบฟังง่ายขึ้นนะ
วันนี้เนี่ยรสมือแม่ของเราพิเศษหน่อยเพราะว่าปกติเนี่ยจะเป็นแม่ของตัวเองแต่วันนี้เป็นแม่ของคุณพ่อคุณ
คือเหมือนตอนแรกเขามีปัญหาที่เขาแบบพูดเร็วแล้วแบบฟังกัน
ใช่
ทำไมถึงอยาก
ไม่รู้เรื่อง
present คุณย่า
เพราะว่าตั้งแต่เด็กมาคือเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่ผมก็เป็นสายแบบออกไปทำงานอะไรเงี้ยผมก็เลยเติบโตมากับคุณย่าเลี้ยงอะไรเงี้ยย่า
อ่าฮะ อืมย่าเป็นคนเลี้ยงมา
เออย่าเลี้ยงคือเหมือนเป็นย่าแท้ๆนะไม่ใช่ย่าเลี้ยงนะ
เห็นไหมเห็นไหมเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วเริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว
เข้าใจไหมครับน้องกัน เข้าใจไหมครับน้องกัน
อี
เข้าใจเนอะเข้าใจเนอะโอเคส่วนใหญ่ก็กับข้าวกับปลาอะไรเงี้ยย่าจะเป็นคนหาให้ทานอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
เมนูเราก็จะแบบคุ้นเคยกับรสมือย่าเป็นแบบเราเอางี้เรากินแล้วเรารู้เลยว่านี่ย่าทำเพราะใช่
อืม อ่าเพราะว่าย่าจะเป็นรสชาติเฉพาะของย่าเลย
อืม นี่ผมก็เป็นเหมือน
ใช่
และอาหารที่ย่าทำส่วนมากเป็นอาหารแบบ
กันผมก็ย่าเลี้ยงมาเหมือนกัน
อาหารไทยส่วนใหญ่เลยแล้วก็ย่าก็จะมีผัดผัดอันหนึงซึ่งน้องกันเคยกินแล้วผมชอบกินตรงที่แบบมันคือการเอาเวลาทำแกงเขียวหวานแล้วแกงเขียวหวานเหลือก้นหม้อเอาแกงเขียวหวานมาผัดกับพวกวุ้นส่งวุ้นเส้นถั่วพูหน่อไม้เนื้อสัตว์อะไรเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ แกงโฮะ
อ๋อเหมือนแกงโฮะอะไร
เหมือนเป็นเขียวหวานแห้งเออเหมือนเอาแบบที่เหลือๆมาทำ
เออแกงโฮะแกงโฮะ
แห้ง
แห้ง
อ่าพูดถึงย่าเยอะขนาดนี้แล้วเราไปเจอย่ากันดีกว่า
ๆครับผม
สวัสดีครับคุณย่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ย่าครับปกติเนี่ย
ย่าน่าน่ารักอะผมชอบผมชอบ
เตตอนเด็กๆเนี่ยดื้อไหม
อ่าดื้อเป็นบางเรื่อง
ชอบตั้งแต่ดูจากเกรดเตแล้วว่า
อืมส่วนมากเรื่อง
อืม
เฮ้ยลูกเตตะวัน
อะไรย่า
เรื่องกิน
เรื่องกินเหรอ
อุ้ยเตหน้าตาเหมือนเดิมมากเลยอะ
ทำไม
ยากอะครับตอนเด็ก
เป็นคนกินยากมาก คือเริ่มมาเรื่อยเนี่ยเขาจะกินนมมาเรื่อยๆ
อืม
พอเราเริ่มจะให้อาหาร เริ่มจะให้อาหาร
ๆครับ
ย่า
เราจะให้อาหารเป็นพวก
ย่าใช้คำว่าให้อาหาร
ยายก็บินไปโฉบ
ข้าว เขาก็จะปฏิเสธก่อน เราต้องหาวิธีที่จะทำให้อาหารนั้นน่ะ
อืม
เอ้ยไม่มีใครแก้ยากได้ไหม
เป็นสิ่งที่เขากินได้
แล้วพอโตขึ้นมา step หนึ่งอะครับย่า
กินไข่ลวก
ก็กินไข่ลวก
ตอนแบบสักประมาณปหนึ่ง
อืม
เอาปหนึ่งเลยเหรอเอาปหนึ่งเลยเหรอ
ปหนึ่งเลยปหนึ่งเลยเหรอ
อ้าวเอาแค่อนุบาลก่อน
อนุบาลก่อนสิครับอย่า
อ่าอนุบาล
เอออย่า
อย่าข้าม
โอ้โห
ข้ามอย่า
ข้าม
โอเค
ข้ามนะ
ข้าม
โอ้
โอเค
อนุบาลเนี่ยเขาก็คือจะเป็นเด็กที่เรียกว่าเวลานั่งเรียนแล้วเนี่ยนะ
เต้บอกว่ายาวอ่ะ
เขาก็จะนั่งเฉยๆไม่แสดงปฏิกิริยาสนใจกับใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นครูแล้วเวลาที่เรื่องกินอาหารของเขาก็ยังยังครองแชมป์ในเรื่องไม่กินอาหารเพื่อนเพื่อนที่นั่งข้างๆต้องตักป้อนให้
ครองแชมป์
อันนี้เป็นเรื่องที่คนเล่าถึงเขาฟังเนี่ย
ค่ะตักป้อนให้
เด็กผู้หญิงกันตัดมาเนี่ย
ตักตักป้อนให้ค่ะ
แล้วกินปะไม่กินด้วยเหรอ
คือแบบเป็นคุณชายตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
จำได้เลยของที่ชอบมีไม่กี่อย่างคือจะชอบขอย่ากินน้ำมันตับปลาน้ำมันตับปลาคือเคี้ยวเข้าไปทั้งเม็ดเลยนะ
อ่า อ่า
อืม
แล้วคือย่าบอกพอแล้วย่าให้กินวันละแค่เม็ดเดียวแต่เจจะแอบไปกินมันเป็นน้ำมันตับปลา
ย่าเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แล้วพี่เตแบบตอนเด็กๆเขามีช่วยย่าบ้างไหม
เขาก็ก็คงตอนที่เขาโตแล้วตอนที่เขาอยู่สวนกุหลาบแล้ว
อ๋อขึ้นมัธยม
ครับ
ขึ้นมัธยมแล้วเขา
แล้ว
อืม
เป็นต้นว่าเวลาที่เราทำอะไรเพราะว่าที่บ้านย่าเนี่ยเป็นบ้านสวน
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็อยู่กันแบบคนสวนคือเราจะไม่ทำอาหารมากทำให้มันอย่างมีพอดีพอดีพอเสร็จแล้วเขาก็มาเปิดอยากกินเขาก็มาเปิดอยากกินเขาก็จะบอกว่าไอ้ไอ้อาหารที่กินอัน
อืม พอดี
เมาย่าด้วย
เนี้ย มันคืออะไร
อืม
แล้วมันทำยังไง
อืมย่ารู้ป่าวว่าอยู่ที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเรื่องเรื่องศัพท์ภาษาไทยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคำที่แบบไอเนี่ยเขาจะเก่งสุด
ใช่ใช่ใช่
อ่าก็เพราะว่ากลางคืนเนี่ย
อืม
เวลานอนกันเนี่ย
ใช่ไหมแบบในเวลาออกรายการอย่างเงี้ยแบบชอบ
เราก็จะเล่านิทานให้เขาฟัง
อ่า
refer ว่าแบบคุณย่าสอนคุณย่าสอนตลอด
เราก็เล่าจากวรรณคดีเป็นต้นว่าพระอภัยมณี
อ่
อืมนาง
ตอนศึก
า
เงือก
นคร
อืม
อืม
ถูกผลักตกเหวอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครูอะไรนะครับ
ถูกผลักตกเหว
ถูกตกเหว ที่ที่ไอ้ชีเปลือยมันต้องไปช่วยเชยอะไรหนูไม่
ภูผาตกเหว
ชีเปลือยรู้จักไหม
ได้เรียน
ชีเปลือยรู้จักอยู่ในพระอภัยมณีไหม
เป็นเป็นคำทำอะไร
เออ
แก้ผ้าแก้ผ้า
ไม่ใช่
อ่ะวันนี้เนี่ยเรามาถึงบ้านพี่เตแล้ว
อืม
กันอยากรู้ว่าวันนี้นะฮะย่าจะทำอะไรให้กินครับรสมือย่า
อ๋อรสมือย่าวันนี้จะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยมีวางขาย
อื
อืม
ม
ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ย่าบอกปา
ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้
ซื้อได้
มันหาซื้อยากมันไม่ค่อยมีมันไม่ไม่ไม่เป็นอาหาร
ไม่ค่อยมีใครทำ
mass mass ทั่วไปอะไรเงี้ยมันมันแบบ
เออมันก็จะมีแกงฟักทองแกงเนื้อ
ย่าโมปลาได้ด้วยอ่ะ
แกงเนื้อฟักทอง
ใส่ฟัก แกงเนื้อใส่ฟักทอง
อืมแล้วสูตรนี้ย่าไปได้มาจากไหนครับ
แกงเนื้อใส่ฟักทอง
ย่าจะอ่านตำราทำกับข้าวของทุกๆเล่ม
อื
อืม
ไว้เป็นพื้นฐาน
ม
อืม
ก็เกิดเป็นแกงตัวนี้ขึ้นมา
นี่แหละเขาถึงเรียกว่ารสมือไงคนแต่ละคนมันจะมีรสมือไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันจะ
ไม่เหมือนกัน
อืม
สูตรเดียวกันเลย
ย่าครับแล้ววันนี้เนี่ยกันกับปะปีเนี่ยอยู่ทีมเดียวกันพี่เตเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วย่าเนี่ยต้องเป็นกรรมการชิมหลานย่าใช่ว่ารสมือไหนเนี่ยเหมือนย่าที่สุด
เป็นกรรมการชิม
ใช่
แล้ววันนี้ย่าจะเป็นแบบว่าเป็นกลางใช่ไหมครับ
อุ้ยอันนี้ทายยากอ่ะ
เป็น mentor
ไอ้เป็นกลางนี่ไม่ต้องพูดนะย่าเป็นกลางอยู่เรื่อย
ทายยาก
นี่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทำแกงเนื้อฟักทองกันครับ เมนูแกงเนื้อฟักทองวัตถุดิบ
แกงเนื้อฟักทอง
เนื้อสับ ฟักทอง ใบมะกรูด ใบโหระพา ใบกะเพรา พริกชี้ฟ้า เกลือ น้ำตาลปี๊บ กะทิสด น้ำมันพืช
โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับเราถึงขั้นตอนในการทำแกงเนื้อฟักทองแล้วนะครับและคุณย่ามีลูกมือหนึ่งคน
โอเค โอเคมา เริ่มละเริ่มละ
ชื่อว่า
ยิ้ม
คนนี้นะครับคือคนที่ให้ธนาคารเตไปใช้ที่กรุงเทพ
ใช่
เออ
ทำเราออฟโมโหเลยเพราะว่าทำตก
โอ้ยดูพี่ยิ้มท่าดิ
ใช่
อ่ะ เตเต
อ่ะมาเริ่มครับย่าขั้นตอนแรกของเรา
เริ่มทำครับ
ขั้นตอนแรกก็
คืออะไรครับ
เตขี้ฟ้องอ่ะ
คือหนึ่งเคี่ยวกะทิ กะทินี่ต้องไม่ให้เดือดมากนะคะ
โอเค ครับ
เคี่ยวไม่ให้เดือดมากขั้นที่สองก็คือจะรวนเนื้อ
ก็คุณย่าใส่ผ้ากันเปื้อนรสมือแม่ด้วย
อ่าอ่างั้นเราเปิด
อ่ารวนเนื้อ
อ่ะยิ้มเปิดเลย
เออ
เปิดแก๊สรวนเนื้อเลยให้ย่า
ไอ้ยิ้มมา
ไฟเนี่ยครั้งแรกรวนจะรวนอะไรก็ตามไฟต้องแรงก่อนแล้ว
อืม
อ่า
ประเดี๋ยวถึงจะค่อยๆหลีลงให้มันอ่อนลงไปเลย
อืม
ไปไปอ่ะรวนไป น้ำนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็
เนื้อนี่ย่าต้องคัดไหมครับว่าต้องเป็นเนื้อส่วนไหน
คุณย่ากับคุณย่านาฏยังดูแข็งแรงมากเลยอ่ะ
มันไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อดีมากเพราะเราเอามาสับเป็นทำเป็นราคากลางๆ
โอเค
อืม
อ่ะ ตอนนี้ก็ขอน้ำปลาจะจะใส่ลงไปตอนที่
เอาไหนน้ำปลา
รวนเนื้อนิดนิดหน่อยนะคะนิดหนึ่ง
อืมก็รวนเนื้อแล้วก็ใส่น้ำปลาไป
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอสุก
ประมาณ
อ่ะ กะปริมาณเนี่ยยังไงเนี่ยเราเอาช้อนเนี่ยเป็นหลัก
อืม
อ่า
แล้วเราก็อันนี้ต้องอาศัย
อืม
ความชำนาญนิดนึง
อาศัยความชำนาญนิดนึงเพราะว่าอาหารไทยนี่มันจะไม่มีชั่งตวงวัด
พี่ยิ้มก็คนใหญ่เลย
อืม
อะไรย่าต้องชิมไหมไม่ต้องชิมเหรอเนี่ย
ประเดี๋ยวไม่ต้องชิมเดี๋ยวดูให้มันหายแดงพอแล้ว เทลงมาเลยพอแล้ว
อ่าโอเค
มันไม่มีใครชิมเต้
ลงไม่ต้องนานมากนะแป๊บเดียวเอง
ไม่เลยค่ะ
เวลารวนเนื้อใคร
รวนไงรวนมันคือทำ
รวนพอสุก
เขาชิมกันอ่ะ
แล้วมันจะมีน้ำอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ
อืม
เทลงมาหมดเลย
ส่วนผสมพริกแกง พริกแห้ง ข่า กระเทียมหอมแดง
อืม
ตะไคร้ กะปิ รากผักชี พริกไทย ผิวมะกรูด
อันนี้เป็นส่วนผสมพริกแกง
ให้เพื่อนทายว่าทั้งหมดเนี้ยอะไรลงก่อนตอนตำ
เออเวลาตำถ้าจะพูดว่าเอาอะไร
อ่ะให้ให้เพื่อนทายเพื่อนทายได้ไหม
เออ
กระเทียม
ไม่ใช่ ทายที
พริกไทย
ชุดนี้ลงก่อน
นะ
อ่า
กะปิใส่ทีหลังสุด
ก็ปีใส่หลังสุด
อืม
อืม
ชุดนี้
เกือบตอบตะไคร้ก่อนเกือบตอบตะไคร้ก่อนแล้ว
รากผักชี
เนี่ย
แล้วพอเราได้พริกแกงมาแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ก็คือเอานี่ลง
อ่าโอเค
ลงไปผัด
มาเริ่ม
เออแต่เมนูนี้ย่าทำไม่บ่อยเลยเนอะนานๆทำเองเลยไม่แทบไม่ทำเลยเนอะ
ไม่ทำนั่นนะเออ
เอาอะไรฮะ
น้ำน้ำน้ำหน่อย
ไม่ค่อยทำแต่หาซื้อได้ไหมพี่เดช
หาซื้อพอได้
ไอ้นะ หาซื้อพอได้
สวัสดีป่ะนะ
อืม
เอาช้อนหัวกะทิ
กลิ่นค่อนข้างแรง
เอ้ยเอาฟองๆอย่างนี้ได้เลยเหรอย่า
เอาอย่างนี้เลย
อันนี้คือน้ำตาลอะไรครับน้ำตาล
อืม
น้ำตาล
ปี๊บ
โอ้ดูเข้มข้นมากเลยอ่ะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลปึกต่างกันไหมครับย่า
ไม่เปลือกไม่ไม่ต่างแต่มันทำมาจากมะพร้าวคนละอย่าง
ไม่ อ๋อ
อืม
โอเค ประมาณช้อนหนึ่ง
อืมแล้วก็เกลือหน่อย
การทำกะทิแบบถ้าไม่ถ้าเราไม่ใช้กะทิแบบที่เป็นกล่องอะนะ
โห สีน่ากินอ่ะ
มันคือต้มอย่างเงี้ยแล้วเราก็เนี่ยช้อนหัวกะทิแล้วเห็นปะข้างล่างก็จะเป็นน้ำน้ำแล้วเห็นปะ
เออใช่
อ่าฮะแต่ข้างบนจะเป็นฟองฟองฟองคือหัวกะทิเหรอ
ใช่
แล้วเมื่อกี้สองช้อนแรกมีแต่หัวเลยใช่ปะ
อ๋อต้องเอากะทิต้มไว้อยู่นะฮะ
มีหัวก็จะเป็นสีอะไร
สี
ฮะ
กระสือกระสือ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
เต
อืม
เตแกล้งไม่ยิ้มอ่ะ
อืม
สีอะไร
ไม่มีอะไร
ธรรมชาติของฟักทองนี่ก็คือว่ามันแข็ง แล้วมันก็สุกยาก
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะหั่นแกงหรืออะไรเนี่ยเราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็ก
เล็กๆพอดีค
อืมค่ะพอดีคำ อืม เอาตอนนี้ก็จะเหลือพวกนี้ละ คือว่าเรียกว่าทำไปชิมไปอ่ะหนูจนกว่าจะได้รสที่เราพอใจไม่มี
อืม
ไม่มีสัดส่วนที่แน่นอนตอนนี้ก็ให้ระวังว่า ฟักทองเนี่ยมันจะสุกหรือยัง
รสมือเนาะรสมือเนาะ
เพราะมันอยู่ในนี้วิธีที่จะดูก็คือว่าตักฟักทองขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง
เรามายียีใช่ไหม
แล้ว แล้วก็เอามากดดูว่า
มาย่ำยี
อืมนี่
อ่า
กดลงไปอย่างนี้ยังไม่สุกดีมันยังแข็งอยู่อืมเนี่ยลองชิมดูว่าชิมรสจะเป็นอย่างนี้ประเดี๋ยวจะใส่นี่ละ
ำไม่สุก
แล้วแล้วระยะเวลายามันต้องทำเป็นอาหารให้มันเข้าเนื้อเข้าอะไรอย่างงี้ปะ
นี่ไม่ใช่เอาเอาดูว่าฟักทองสุกเป็นหลัก แต่เผ็ดจะไม่ค่อยมี
งบกันนี้อันนี้อะไรหวานอะไรหวาน
โอ้ย เตเต
อันนี้หวานสุดอันนี้หวานสุด
เตส่งอ่ะอืมปะปีปะปี เฮ้ย เฮ้ย
หน้าหวานหน้าหวาน
รอให้ทุกอย่างเนี่ยหนึ่งรสได้
อ่า
อืม
สองฟักทองสุก
อ่า
อืม
โฆษณา
สามน้ำพอดี
อ่า
นี่คือ
เดี๋ยว
เสร็จ
คือขั้นตอนสุดท้ายว่าเอาแล้ว
อืมพอเอาแล้วเสร็จปุ๊บใส่ใบโหระพา
เวลาใส่ใบโหระพาไม่ให้หยิบแล้วขยุ่มอย่างนี้นะคะ
ครับโรย
ค่อยๆโรย
โรยลงไป
อืม โอ
ถึงเวลาชิม้แล้วว่ารสมือย่าของเตเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงและ
ยคอมพีท เฮ้ยน่ากินเนาะ น่ากินน่ากิน
เราทั้งหมดสามคนจะต้องทำให้ออกมาเหมือนจานนี้มากที่สุด
อืม
อืม
ที่ย่าทำ
เราใส่ใส่น้ำปลาด้วยเนาะ
เออ
เออเราจะมีน้ำปลาพริก
ใน ใน
จริงๆ
เออ
ปลา
ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่เนาะ
เออน้ำไม่ใช่มันต้องมีน้ำปลาพริกกินแกงต้องมีน้ำปลาพริก
น่าจะแบบน่าจะทำได้
อันนี้ถือว่ายากดูยากปะ
พอยาก
ยากอันนี้ยาก
เนอะเพราะ
อย่าเออ
สุดเลย
ยากเพราะย่าเติมเรื่อยๆไง
อืม
เออ
มันยากอยู่ตรงนั้น
มันยากอยู่ตรงนั้น
อืม
เติมเรื่อยๆ
งั้นเดี๋ยวเรามาแข่งกันครับว่าใครจะเหมือนรสมือย่ามากกว่ากันไปแข่งกันเลย ครับเราจะมาเริ่มแข่งกันแล้วนะครับสำหรับแกงเนื้อฟักทองใช่แล้วครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
โอ้ยเดายากอ่ะ
มา
แต่ก็แอบเชียร์เตนะแอบเชียร์เต อุ้ยแต่ไม่แน่อ่ะอาจจะเป็นออฟกันก็ได้นะ
ใส่หมดเลยป่ะเนี่ยเดี๋ยวใส่
ยังไม่ได้เปิดแก๊ส
จำนวนไม่เยอะมากเราจะได้เข้มข้นเอ๊ะ
เอาละ
เออ
หรือว่ายังไงดีว่า
แค่เริ่มก็
ใส่สักสามส่วนสี่
อ่ะเพราะขอเนื้อหน่อยจากเพื่อน
ล้างไม่ดีแล้วเต
เอาใช้ช้อนมา
โอ้ยังไม่
เอ้ย
เราเปิดแก๊สที่หลังไงลืม
อุ้ยกระเด็นอยู่นะ โอ้โห
ไว้ใจได้ว่ะเต
เต้ปกติอยู่บ้านทำอาหารบ้างไหม
ไม่ทำนะ
ไม่เลยเหรอ
อืม
แล้วถ้าเวลาไปทำห้องคุณอามอะไรเงี้ยก็ก็ทำได้อยู่นะ
ก็ ก็ก็ก็เนี่ยแหละก็ทำจากงงพอมั่วๆซั่วๆเนี่ยแหละ
อ่า อันนี้คือห้องอาร์มกับ พี ซี นะฮะ
งงพอมั่วๆซั่วๆเนี่ยแหละ
เฮ้ย ทำได้อยู่เนี่ย
ขอน้ำเปล่านิดนึงได้ไหมครับ
แบบมีเทให้ด้วยนะ
มาตัวเองตัวเองเออเออ
เฮ้ย
พอแล้ว หืมมึงนี่มัน
ก็อย่าบีบสิเมื่อกี้ก็จะเทให้น้อยๆอยู่แล้ว
สองมาตรฐาน สองมาตรฐาน เต้ทำไรอ่ะ
นี่เหรอ
เฮ้ยลงไปในไหนอะ
เลยลงไปในกะทิ อ่าโอเคอ่าของกันเราได้ละ
เต้
อุ้ย
จะรอดไหมเนี่ย
เอา
อุ้ย
เอาเป็นไงอ่ะเป็นไง
อุ้ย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 
เอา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 
ทำไมมันอยู่ร้อน
อ่ารวนพอสุกสุกแล้ว
อ่าเพื่อนอาจารย์อยู่นี่ครับ ย่าคิดว่าใครจะชนะครับ
เอากันมากกว่าเอากันมากกว่า
อ๋อขนาดยายายังไม่เชียร์เต้เลยอะ
ต่อไปปุ๊บเราลงผัดอันนี้เลยใส่น้ำมันนิดนึง
ผัดอันนี้ ใส่ ใส่น้ำมัน
อ่าไม่ต้องเยอะเพราะเดี๋ยวมันมีน้ำมันในพวกพริกแกงอีกเออเตตั้งใจมากเพราะว่าเตเขาไม่อยากทำให้ย่าผิดหวังไง เออ
โอ้ว้าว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 โอ้ว้าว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 
นี่เป็นท่าทำอาหารที่ถูกนะครับ
ดูเตดูเต
ต่อจากพริกแกงใส่แหละ
กะทิใช่ไหมครับย่า
อย่าถามผู้ใหญ่พูดนะ
เอา วีหนึ่งวีหนึ่ง
โอ้ย ใจเย็นดี
เสิร์ฟต่ออีกครั้งหนึ่งอ้าวแล้วลงฮะโอ้
เอ้ย ใจเย็นดี
ลงอีกแล้วครับเนี่ยครับอ่า
เอ้ยเอ้ยปะปีดูเออเอ้ยไปเลยไหมเอ้ยไปเลยไหม
วันนี้หนึ่งมา
อะไรกันพูดเลยอ่ะ
ทำเซียน
เดี๋ยวต้องใส่น้ำด้วยปะใช่
ใช่ใส่น้ำนิดนึง
ค่อยๆใส่ไปเรื่อย
เอ้ยของเตก็ดูไม่แย่นะ
ๆแล้วก็เดี๋ยวหัวกะทิอีก
ใส่หางกะทิหน่อยสิ
มีการแบบเหลือตายมองด้วย
ยังต้องรอก่อน
เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนครับ แล้วใส่น้ำตาลปี๊บต่อย่าเนี่ยใส่ช้อนบวกช้อนเป็นสองช้อน
น้ำตาลปี๊บเกลือน้ำปลา
เฮ้ยแล้วไงต่อนะ
มรดกหายแน่
เรือ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าใส่เยอะ
อืม
เริ่มแล้วของผมละลายหมดแล้วเหรอน้ำตาล ขาดอะไร ใส่หมูใส่อะไรไปให้มาแล้วค่อยปรุงสุดท้ายอีกทีนึง
แต่ของเตดูเข้มข้นกว่าของกันนะ ไม่ใช่ ต้องใส่ฟักทองก่อน
ใช่
อ่ะเราจะใส่ฟักทองลงไปก่อน อ่ะเดี๋ยวใส่นี่เลยนะ
อ่า
เตตามเห็นไหมว่าแล้ว เตตามอ่ะ
น้ำปลาพอยังกลิ่นได้ยัง
เค็มหน่อยย่าชอบเค็ม
มีหวังแล้ว อี พีนี้อี
ฟักทองมันฟักทองมันสุกยากอ่ะ
พีนี้มีหวัง ได้แล้วรสชาติของผมได้แล้วอยู่เลยอ่ะ
จะได้ไหมเนี่ย
ไหนเราลองเช็คฟักทองก่อนสิ
คือคิดอยู่แล้วว่ายังไงเดี๋ยวเตต้องตามกันแน่นอน
เอาตักลงมาก่อนแล้วพี่
ยังไม่สุกหรอก
ยังรอก่อน
อืมอุ้ยปรุงทีเดียวเองอ่ะ
ได้เลย
อร่อยปะ
แต่พี่เต้เค็มกว่าเราอีก
เออขอใบไม้หน่อยได้ไหมครับ
ใบมะกรูดพ่อคุณ
ใส่ไม่หมดเพราะของเรพอชั่นเล็ก
โอ้ของเตพอชั่นเล็ก
เออเป็นคนลังเลมึงก็รู้ นี่เติมไม่บ่อยเท่าไหร่ เออจริงๆเติมทีเดียวเลยเห็นปะปรุงทีเดียวเลย
อืม
ซึ่งผิดย่าบอกต้องค่อยๆชิมค่อยๆเติมเออ
ได้แล้วล่ะของเราพอแล้วได้แล้วนานแล้ว
แล้ว บินบิน
พระปิ๊กเฮีย
อะไรนะครับ
เตยังปรุงไม่เสร็จอีกอ่ะ
เอาวางไว้เลยแล้วกันจัดการเองเลยเพื่อน
อืม เหมือนจะได้แล้ว
เออไปแบกไว้สุดยอด
ทำไม final ออกมาแล้วของเตดูไม่น่ากินเลยอ่ะ
แห้งพอกันเลยอะ
ตอนนี้นะครับเราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าย่าเนี่ยจะทายถูกหรือเปล่าว่าจานไหนเป็นของใคร
มีสองจานนะครับย่าจานแรกเมนูนี้ชื่อว่าแกงเนื้อฟักทองมรดกเชียงใหม่
โอ้
น่ากินจังเลย
โอ้ยมันดูมันมากเลยของนี่น่าจะเป็นของเตแหละดูจากชื่อนะเฮ้ยของออฟของออฟกัน
จานต่อไปมีชื่อว่า แกงเนื้อฟักทองแท้อยู่ที่ไหนก็เป็นทองแท้
โอ้ย แค่ชื่อเมนูก็แบบขิงมาก
เอาละครับเราสองคนสองทีมนะครับทำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาให้ย่าชิมกันว่าจานไหนเหมือนรสมือย่ามากกว่ากัน
เอาจานน้อยดีกว่า
โอเค
จานน้อยอ่ะชิมเลยครับ
อ่ะย่าชิมได้เลยครับ
ย่าบอกมีขั้นตอนที่พวกเราสอง
เฮ้ยมันต้องเป็นเตดี
ใช่
สองคู่ทำผิดทั้งคู่เลย
จริงๆเตก็น่าจะรู้นะ
ผิดผิดทั้งรู้สึกจะผิดทั้งสองคนนะ
คืออะไรอ่ะ
ผิด คืออะไรจะให้ตอบเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะแล้วก่อนชิมชิมก่อน
ชิมก่อนครับชิมก่อนครับใจเย็นๆก่อน
ย่าหัวเราะ
โดดแล้ว
ถ้าใส่กินกับข้าวจะใช้ได้ใส่กับขนมจีนใช้ได้ถ้าชิมนี่มันก็จะรสจัด
อืม
อืม
อืม รสมันใกล้เคียงกันนะ
อืม
อืมรสใกล้เคียงกันสองชามเนี่ย ขั้นตอนที่ทำให้แกงล่าช้า
ครับ
อืม
คืออะไรอ่ะ
คือใส่ฟักทองช้าไป
อ
อื
อ๋
ื
ม
ม
อ
ฟักทองนี่ ต้องใส่ทันทีที่เราผัดน้ำพริกเสร็จ
ใช่ใช่ใช่ ผิดคู่อ่ะเตลอกอ่ะ
แย่แล้ว
ใช่
เห็นไหม
อันนี้เค็มน้อยน้อยกว่าอันนี้นิดนึงแต่ก็ยังเค็มอยู่
อืม อืม
อืม
อืม
โอ้ยออฟกันชนะแน่เลยอ่ะ
ย่าครับ จานไหนเหมือนรสมือย่ามากที่สุดครับ
สรุปลงแล้วนะสองจานเนี่ยเกือบจะเรียกว่าเสมอ
เอา
เสมอกัน
กัน อืม
อืม
ออฟกันแหละออฟกันแหละ
ย่าเลือกจานไหนนะครับ
เลือกจานนี้เลือกจานนี้
เอ๊ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน
เราจะมาเฉลยกัน
ว่าจานนี้ของใครกันแน่
อืม
โอเคนะครับพร้อมนะครับย่าแต่ย่าเลือกจานไหนนะครับ
อืม พร้อม
ย่าเลือกจาน
จานนี้โอ
นี้
นี้
เค
โอเคพูดไม่หยุดเลยนะ
มาดูกันครับเอาจานไหนก่อนเอาจานนี้ก่อนปะ
เอาจาน
เอาพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยอ่ะ หนึ
หน่ึ่
ง
ง สอง
สาม
สาม
เห็นไหมออฟกัน
บินบริเวณนี้ ย่านี่ของพี่เตนี่ของออฟกัน
โอ้ยกันแบบ มันน่ารักนะเวลาแบบอยู่กับผู้ใหญ่อ่ะ
ผมขอมาอยู่ฟรี กินฟรี
ได้ voucher ไหมอะถ้าผู้ชนะจะได้อะไรบ้างได้ voucher มากินฟรีไหมที่นี่
อันนี้ต้องไปถามเจ้าของอันนี้ต้องไปถามเจ้าของ
ชอบชอบจังหวะย่าหน้าแบบเล่นมุกว่ะ
และนี่ก็คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราสองคนออฟกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่ถ่ายทำรายการมาเราสองคนไม่เคยชนะเลยและเรามาชนะที่นี่เพราะมรดกที่ดินที่นี่
เทปแรก
เราก็เลยรู้สึกว่าเรา
แต่ใกล้เคียงมากใกล้เคียงมาก
แต่ใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากอ่าของเตเนี่ยค่อนข้างเค็มไปแค่นิดเดียวขนาดย่าบอกว่าจริงๆแล้วอยากให้เสมอกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเตเนี่ย
อืม
อืม
แค่เค็มแหลมไปนิดนึง
ก็จริงๆก็คือใช้พริกแกงตัวเดียวกันแหละแต่อยู่ที่การปรุงการใส่เกลือ
แต่อันนี้เนี่ยความเผ็ดระดับนี้คือกินได้ไหม
กินได้ถ้าสมมติว่าคลุกกับข้าวรสชาติมันจะอ่อนลง
อะไรอย่างเงี้ยเตใส่เกลือเยอะไง
อ่
ใช่ไหมล่ะ
เอ
า
ใช่
มันก็จะมันก็จะกินได้
อ
เออน้องการเขายั้งเผ็ดอยู่แล้ว
นี่ โมเมนต์โมเมนต์
ไม่พริกแกง อ๋อ ไหนๆเราก็มาถึงเชียงใหม่แล้วครับเต มีอะไรอยากจะบอกย่าไหมในในแบบนานๆทีเราไม่ค่อยได้
เออ
อืมอืม
เจอย่าแบบเป็นห่วงย่าตรงไหนอะไรยังไง
ใช่
โอ้ยจริงๆเตกับย่านี่คือแบบสนิทกันมากนะ
บอกเลย เร็วย่ารอฟังอยู่
เนี่ยเวลาเขามองเขาเขาจะเขินย่า
ก็เนี่ยแหละไม่ไม่ ก็จะขึ้นมาคุยกับย่าบ่อยๆ เพราะรู้ว่าย่าเวลาแบบเรามาหาย่าก็รอนั่ง
อืม
ดึกๆบางทีย่าก็ไม่หลับนอนชอบนอนคุยกับเราอะไรเงี้ยเราก็ชอบมาคุยกับย่าบางทีแบบแบบเราทำงานเหนื่อยๆ
อืม อืม
โอ้ยเหมือนกันเลย
ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันแบบ เหมือนที่คุยกับย่าคือทำงานตรงนี้มันเหมือนแบบเอาตัวเองออกไปให้คนอื่นเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เหมือนกันเหมือนกัน
อืม
จนบางทีเรายังเบื่อตัวเองเลยอะ
อืม อืม
การที่มาเจอย่าคือมันเหมือนมาเติมอะไรเข้าสู่ร่างกาย เพื่อพร้อมที่จะเอาออกไปให้คนอื่น ได้ได้เห็นเราใหม่อีกทีนึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยแบบไว้ถ้ามีโอกาสจะแบบมาหาย่าให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะมาหาได้
อืม
อื
โอ้
เอ้
ยเชื่อ
ม
ย
ได้เปล่าเชื่อได้เปล่า
อืมเมื่อกี้พี่เตบอกย่าไปแล้วย่ามีอะไรอยากบอกพี่เตไหมครับ
ย่าน่ารักอ่ะชอบย่าน่าจริง
อ๋อจะบอกก็ตรงนี้แหละว่าปรับปรุงวิธีการพูด
อืม
อืม
ๆอื
อืม
เพราะพูด
ม
มาก
เร็ว
พูดเร็ว
พูดเร็ว
พูดมากพูดเร็วพูดไม่มีจังหวะจากโคน
อืม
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 ซึ่งมันทำให้เสน่ห์ในการพูดเนี่ยหายไป
แล้วนอกจากห่วงเรื่องการพูดเร็วเนี่ยยังมีห่วงเรื่องอะไรอีก
ใช่เพราะคุณย่าแบบค่อนข้างซีเรียสเรื่องแบบการใช้ภาษาไทย
เตเลย
ใช่
มากๆเลยนะ
แย่แต่เป็นเรื่องปลีกย่อยซึ่งย่าถือว่า มันไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญ
อืม
เพราะย่าบอกว่าให้พูดให้ชัดถ้อยชัดคำและพูดให้ช้า
คำ
นี่คือสิ่งที่ย่า
แล้ว อ๋อ
พูดเสมอ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณย่ามากๆเลยนะครับที่ให้เรามาได้ชิมรสมือย่านะครับก็คือแกงเนื้อฟักทองนะครับก็อร่อยมากๆแล้ววันนี้เราสองคนก็
ซึ้งเนาะเวลาที่แบบ เตกับย่าพูดถึงกันและกันอ่ะชอบ
ครั้งแรกด้วยที่ชนะ
ใช่
อ่ะ
ขอบคุณย่ามากครับสำหรับมรดกผืนนี้ผมจะรักษาไว้อย่างดีเลย
เออย่าครับวันนี้กันกับพี่ออฟนะครับขอกลับกรุงเทพก่อนละกันนะครับไว้เจอกันครั้งหน้าครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณนะคร
ับขอบคุณ
สัวัสดีทุกคน
บ
ดีทุกคน
ทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้คุณพระ
โอเค
คุ้มครอง ในการเดินทางไปทำรายการทุกรายการให้มีความสำเร็จ
สาธุขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
โอเค จบแล้วนะครับ ก็โหยเราเห็นถึงความน่ารักของ เตกับคุณย่านานมากๆอ่ะคือมันยิ่งทำให้เรารู้สึกถึงรู้สึกถึงตัวเราเพราะอย่างตัวผมเองอะครับผมก็ค่อนข้างสนิทกับคุณย่ามากๆเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ เวลาที่เตพูดถึงย่าครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนตัวเราอ่ะแล้วแบบแค่มองหน้ากันกับย่าแค่เนี้ยก็เขินแล้วว่าคือมันเป็นความรักที่อยู่ในใจอะบางทีจะพูดออกมามันก็อายไม่กล้าพูดนะครับก็สนุกมากๆสำหรับเทปนี้นะครับเดี๋ยวไว้ยังไงนะครับ อี พี ถัดไปนะครับจะเป็นใครมาเป็นแขกรับเชิญในรายการรสมือแม่อีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำ รีแอค ให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบการ รีแอค เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผม รีแอค อะไรอีกนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ